ขอถวายความเคารพ พระมหาเถระ และพระเถระ แล้วคณาจารย์ที่เป็นพระภิกษุ ทุกรูปนะครับและขอเจริญพร ฆราวาสญาติโยมทั้งที่เป็นคณาจารย์และท่านผู้ชม ทั่วไป วันนี้ เป็นโอกาสที่ดี ที่อาตมาภาพกับผม ใน นามผู้บริหารมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณวิทยาลัยคือรองอธิการฝ่ายวิชาการ ซึ่งวิทยาเขตสุรินทร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณวิทยาลัย ได้จัดงานประชุมวิชาการระดับชาติครั้งที่สอง เป็นของวิทยาเขตสุรินทร์ ซึ่งงานจะเริ่มในวันที่สามพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า หัวข้อทางวิชาการที่จะได้มาพูดในงานวิชาการครั้งนั้นก็ เป็นเรื่องพุทธบูรณาการท้องถิ่น วิถีใหม่สู่การพัฒนาสังคมที่ยั่งยืนอันนี้คือหัวข้อในงานวิชาการของวิทยาเขตสุรินทร์ที่จะจัดขึ้นในเดือนพฤษภาในต้นเดือนนี้นะครับ ก็เป็นที่ทราบดีว่าในการจัดงานนั้นต้องมีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นประโยชน์กับมหาวิทยาลัยและกับวิทยาเขตเองนั้นวัตถุประสงค์ก็คือ เพื่อเผยแพร่งานวิจัยนวัตกรรม และงานสร้างสรรค์ของคณาจารย์และนักศึกษาสู่สาธารณชนนั่นคือสู่สังคมทั้งไทยและชาวโลกทั่วไปได้ด้วยนะครับ นั้นองค์ความรู้งานวิจัยแนววิถีพุทธเพื่อพัฒนาสังคมและประเทศ นั้น มันเป็นอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยสงฆ์อยู่แล้วหมายถึงการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในสังคมด้วยวิถีใหม่ ซึ่งมหาวิทยาลัยสงฆ์ก็ได้พัฒนากรทรัพยากรทรัพยากรมนุษย์ พัฒนาภายในจิตใจ อย่างนี้มาตลอดตั้งแต่มีมหาวิทยาลัยสงฆ์ขึ้นมา ก็คือค่อยเป็นค่อยไป การพัฒนาด้วยวิธีใหม่นั้นต้องพัฒนาคุณธรรมภายใน <coughs> ควบคู่ไปกับการพัฒนาคุณภาพด้านกายภาพนั่นคือด้านภายนอก หมายถึงต้องไปด้วยกันรู้เท่าทันกัน นะครับทั้ง ภายในจิตใจและการพัฒนาด้านวัตถุ มิใช่ด้านกายภาพก้าวหน้าจนมีอิทธิพลท่วมทับครอบงำคุณธรรมภายในใจของมนุษย์และสังคม จนรู้ไม่เท่าทันกลายเป็นว่าสังคมนั้นหรือตัวเรานั้นยังขาดแคลนไม่รู้จบ ไม่รู้จบไม่รู้สิ้น จนถึงทำให้ต้องดิ้นรนแสวงหาไม่รู้จักเพียงพอ มองเห็นคนอื่นสังคมอื่นเอาเปรียบตนเองอย่างเดียวกลายเป็นความ กลายเป็นกลายเป็นว่าเราเนี่ยไปคิดแทนคนอื่นว่า สังคมอื่นคนอื่นนั้นคงคงเป็นอย่างอย่างนี้เหมือนเรานะครับนั่นก็คืออิทธิพลของวัตถุภายนอกนั่นก็คือด้านกายภาพ ถ้าจะพูดถึงการพัฒนาด้านกายภาพหรือด้านทางหรือทางทางวิทยาศาสตร์ ตั้งแต่มีสังคมมนุษย์ขึ้นมาเนี่ย ก็ได้ได้รับการพัฒนา มาตลอดและอย่างก้าวหน้าด้วย <coughs> ที่ ปัจจัยสี่ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ศาสดาแห่งศาสนาพุทธได้ตรัสไว้ว่าปัจจัยเครื่องอาศัยของสังคมและหมู่สัตว์โลกนั่นก็คือปัจจัยสี่ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย ยารักษาโรคเนี่ย มันเป็นของจริงแท้แน่นอนแต่ว่าปัจจัยสี่เหล่านี้ <coughs> ในด้านกายภาพในด้านวิทยาศาสตร์เนี่ย พัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่มีสังคมโลกสังคมโลกสังคมมนุษย์ขึ้นมา โดยเฉพาะด้านอาหารเนี่ย ได้ได้รับการพัฒนาก้าวหน้ามากจนทุกวันนี้ จะเห็นว่าผลิตภัณฑ์ด้านอาหารนี้มีมากมายแล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันจะขาดแคลนนะครับแต่ว่ามันก็ยังขาดแคลนอยู่ถ้าพูดถึงโลกรวมๆด้านอาหารนี้มันเป็นสิ่งจำเป็นอันดับหนึ่งของมนุษย์นะครับเพราะว่า มนุษย์และสัตว์โลกทุกชนิดเนี่ย ยังมีชีวิตอยู่ด้วยอาหารนั่นเองเพราะฉะนั้นวิทยาศาสตร์กายภาพด้านนี้จึงได้รับการ พัฒนาอย่างต่อเนื่องและอย่างยั่งยืนและก้าวหน้ามาก แล้วก็ปัจจัยอื่นๆที่ตามรองลงมาก็คือเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคนี่ก็ได้รับการพัฒนารองรองลงมา โดยเฉพาะเครื่องนุ่งห่มที่ถือว่าเป็นอาภรณ์เนี่ยได้รับการพัฒนาจน จนท่วมทับจิตใจของคนในสังคมจนรู้สึกว่าขาดแคลนตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็น ที่อยู่อาศัย เครื่องใช้ไม้สอยเทคโนโลยีต่างๆยานพาหนะหรือแม้กระทั่งความเจริญบ้านเมืองก็ถือว่าเป็นเครื่องนุ่งห่มถือว่าเป็นอาภรณ์ชนิดหนึ่งที่มนุษย์ต้องการอันนี้ ไปดูได้เลยทุกสังคมรู้สึกว่าจะขาดแคลนอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จึงได้รับการพัฒนา แต่ปัจจุบันนี้ถ้าพูดถึง ในยุคปัจจุบันนี้ที่เกิดโรคภัยไข้เจ็บที่ที่มนุษย์คิดคาดคิดไม่ถึง ยารักษาโรคจึงเป็นอันดับน่าจะเป็นอันดับที่สองเนี่ยแล้วว่าได้รับการพัฒนา มากมายเพื่อจะต่อต้านกับเชื้อโรคที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติซึ่งมนุษย์เป็นเป็นผู้ก่อให้เกิดขึ้นโดยไม่รู้โดยไม่รู้ตัวหรือเข้าไม่ถึงการนั่นเอง ดังนั้น ดังที่กล่าวมา <coughs> การพัฒนาด้านกายภาพคือด้านวิทยาศาสตร์เนี่ย พัฒนาไปไกลจนกระทั่ง จิตใจภายในของเราเนี่ย <coughs> รู้ไม่เท่าทันแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าอยากได้สิ่งนั้นอยากได้สิ่งนี้ขาดสิ่งนั้นขาดสิ่งนี้ จนขาดสติขาดความยั้งคิด ดังนั้นมหาวิทยาลัยสงฆ์เนี่ยจำเป็นจะต้องมาทำงานวิจัย เพื่อพัฒนาภายในใจภายในจิตใจพัฒนาจิตวิญญาณของมนุษย์หรือหรือพัฒนาจิตใจเพื่อสังคมนั่นเองจะต้องมาเน้นหนักตรงนี้ ถึงจะไม่ทันแต่เราไม่หยุดนะครับต้องไม่หยุดเพื่อจะพัฒนาด้วยหลักธรรมทางศาสนาทีนี้มาพูดถึงวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยสงฆ์แล้วกันในในระยะที่สิบสามที่จะประกาศใช้ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหก ห้าร้อยหกสิบหกเป็นต้นไปเนี่ยห้าปีเนี่ย วิสัยทัศน์มีว่า มหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาเพื่อที่สร้างนวัตกรรมเพื่อพัฒนาจิตใจและสังคมอันนี้ก็ชัดเจนนะครับ ไม่ลืมที่จะพัฒนาจิตใจเพื่อให้สังคมอยู่เย็นเป็นสุขนั่นเองเพื่อให้รู้เท่าทันในการในในความเจริญก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์และด้านวัตถุ แล้วก็ในกระทรวงอุดมศึกษา ก็ได้แบ่งกลุ่มมาปีมามาปีนี้มาปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกสิบห้านี้กระทรวงอุดมศึกษาได้ประกาศจัดกลุ่มมหาลัยในประเทศไทยนี้ออกเป็นห้ากลุ่มซึ่ง มหาวิทยาลัยในประเทศไทยมีมีเป็นร้อยๆมหาวิทยาลัยนะครับ จัดจึงจัดกลุ่มในใน ตามอัตลักษณ์ที่มหาลัยนั้นๆเป็นเป็นผู้ผลิตบัณฑิตขึ้นมาเป็นเป็นห้ากลุ่มนั่นเองซึ่งมหาวิทยาลัยสงฆ์หรือมหาวิทยาลัยทางศาสนาเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มที่สี่ ซึ่งเชื่อว่า เป็นกลุ่มที่พัฒนาปัญญาและคุณธรรมด้วยหลักศาสนา อันนี้ก็ชัดเจนนะครับ เราใช้หลักศาสนาหลักธรรมทางศาสนาเนี่ยมาพัฒนาปัญญาเพื่อให้เกิดคุณธรรมในจิตใจของมนุษย์อันนี้ชัดเจนแน่นอน ดังนั้น ถ้าพูดถึงมาพูดถึงภารกิจของมหาลัยเนี่ย ก็จะเน้น ในที่นี้ก็อยากจะเน้นมาที่งานวิจัยเป็นหลัก ภารกิจของเรานั้นมีสี่ก็จริงอันภารกิจที่หนึ่งก็คือ ผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพอันนี้แน่นอนการมีมหาลัยก็เพื่อพัฒนาทรัพยากรทรัพยากรมนุษย์ให้มีความรู้ และรู้อย่างมีคุณภาพและมีคุณธรรมคู่กันไปด้วย อันที่สองงานวิจัยเพื่อพัฒนาอันที่สาม งานบริการวิชาการแก่สังคม อันที่สี่ งานทนุบำรุงศิลปะและวัฒนธรรมภารกิจสี่อย่างนี้มหาจุฬาลงกรณวิทยาลัย ยังคงมีและยังคงดำเนินการและขับเคลื่อนต่อเนื่องมาทุกแผนพัฒนานะครับในที่นี้อยากจะเน้นไปที่งานวิจัยและพัฒนา เพื่อตอบโจทย์อีกสามภารกิจนั่นก็คือ การผลิตบัณฑิตการบริการวิชาการแก่สังคมและการทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมขอให้ใช้งานวิจัยนี้เป็นหลักในการขับเคลื่อนภารกิจอีกสามอย่างนั้นรวมถึงตัวเองด้วยต้องใช้งานวิจัยเป็นหลักครับ การผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพแน่นอน <coughs> คณาจารย์จำเป็นจะต้อง ทำการวิเคราะห์วิจัยสิ่งที่ตนเองกำลังทำเพื่อผลิตบัณฑิตนั่นเองให้ได้ผลออกมานั้นเป็นผลที่เป็นอาวุธที่ชัดเจนนะครับรวมถึง แนะนำคำสอนให้นิสิต ได้รู้จักงานวิจัยด้วย ส่วนงานวิจัยและพัฒนาซึ่งเป็นเป็นงานหลักที่มหาจุฬาทำอยู่นั้นน่ะ ก็ยิ่งทิ้งไม่ได้เพราะในปัจจุบันนี้ทางรัฐบาล ได้เพิ่มสิ่งใหม่เข้ามาในงานวิจัยคือเพิ่มนวัตกรรมเข้ามาไม่ใช่วิจัยอย่างเดียวต้องมีนวัตกรรมด้วย ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ม <coughs> หาจุฬาเนี่ยมีงานวิจัยด้านหลักธรรมทางพุทธศาสนาเยอะมากเป็นสัดส่วนที่เยอะซึ่งก็ได้ได้รับฟังมาจาก ผู้เชี่ยวชาญด้านภายนอกที่มาร่วมประชุมกับมหาวิทยาลัยบ่อยๆว่า งานวิจัยด้านศาสนาของมหาวิทยาลัยสงฆ์เนี่ยเยอะมากแล้วก็เป็นที่น่าสนใจ แล้วก็ต้องการที่จะเข้ามาศึกษาและเข้ามาเรียนรู้แต่ก็ยังจับต้องไม่ได้ ส่วนหนึ่งนะครับอันนี้ก็ค่อยว่าทีหลัง ซึ่งเป็นงานวิจัยที่เป็นองค์ความรู้นะครับ เป็นองค์ความรู้ซึ่งมีการขยายความแล้วก็การ เปิดสิ่งต่างๆที่ที่ยังไม่เข้าใจให้เข้าใจชัดเนี่ยก็ยังเป็นสิ่งที่ที่เราทำไว้เยอะเพราะฉะนั้นในโอกาสต่อไปเนี่ยได้เพิ่มความว่านวัตกรรมขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อจะหาสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เป็นใหม่ๆสิ่งที่เป็นปัจจุบันเพื่อจะนำหลักธรรมเหล่านี้ให้คนเข้าถึงได้ง่ายนั่นเองเรียกว่าเพิ่มนวัตกรรมเข้าไป เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปเนี่ยงานวิจัยเนี่ยจะต้องเพิ่มนวัตกรรมเพื่อให้คนยุคใหม่ยุคปัจจุบันในศตวรรษนี้และศตวรรษหน้าเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายเราใช้สื่อ ไอ ที สื่อออนไลน์ทุกช่องทางเพื่อเผยแพร่งานวิจัย อย่างน้อยมีงานวิจัยอยู่ในอยู่ในระบบอินเทอร์เน็ต ที่ชนทุกหมู่เหล่าที่สามารถที่จะมาค้นคว้าได้ เรียกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยสมควรที่งานวิจัยจะต้องทำงานวิจัยนี้ยัง ยังตอบโจทย์ให้กับงานบริการวิชาการแก่สังคมด้วยถ้าเราสักแต่ว่าเราทำงานบริการวิชาการแก่สังคมซึ่งมหาลัยสงฆ์เนี่ย ข้อนี้ทำมาตลอดและเป็น ถ้าพูดถึงงานประกันคุณภาพการศึกษาในข้อนี้ มหาวิทยาลัยสงฆ์นี่ก็ยังก็ยังได้ ได้ได้รับความชื่นชมเรียกว่าถ้าเป็นคะแนนก็เรียกว่าได้รับคะแนนสูงสุดมาตลอดนั่นคืองานบริการวิชาการแก่สังคมแต่ว่า ยุคต่อไปนี้เนี่ย หลังจากยุคที่เป็น New Normal ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ย งานบริการวิชาการแก่สังคมเนี่ยมันจะต้องเพิ่มนวัตกรรมเข้ามาทุกช่องทางเพื่อให้ให้บริการได้ทั่วถึงนะครับไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยอย่างเดียวสามารถที่จะบริการได้ไปทั่วทั่วโลกนะครับรวมถึงภาษาด้วยเพราะฉะนั้นต้องใช้งานวิจัยนี้เข้ามาทำการวิจัยนะครับหาช่องทางที่จะบริการวิชาการแก่สังคม และอีกข้อหนึ่งงานทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมเนี่ยมันเป็นเนื้อแท้ของวัฒนธรรมทางพุทธศาสนาที่มีอยู่คู่กับสังคมไทยซึ่ง ซึมซับอยู่ในเนื้อแท้ในจิตวิญญาณของของชาวพุทธนั้นแน่นอนนะครับศิลปวัฒนธรรมที่มันเกิดขึ้นเราปลูกฝังขับเคลื่อนสืบสานกันมาร่วมเป็นพันปีเนี่ย แต่ว่า ถ้าหากว่าปล่อยไว้อย่างนี้เนี่ยมันก็เป็นระบบเก่าซึ่ง คนรุ่นเก่าเรียกว่า Baby Boomer เนี่ยก็จะหมดไปเรื่อยๆนะครับ ใน ใน new ในใน generation ใหม่เนี่ยก็จะเข้าถึงยากเพราะฉะนั้น งานวิจัยจะต้องเข้ามาจับงานทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมเพื่อสร้างนวัตกรรมเพื่อการทนุบำรุงเพื่อการเผยแผ่ ให้กับ เยาวชนรุ่นใหม่นะครับให้เขาเข้าถึงเห็นความต้องการและจับต้องได้ ถ้าจะอย่างอย่างอย่างยกตัวอย่างนะครับที่เห็นมาชัดๆเลยเนี่ย ศิลปวัฒนธรรมที่ที่เมื่องาน เอ็กซ์โป เมื่อ สองพันยี่สิบ ที่ดูไบที่ผ่านมาเนี่ย งานนำเสนองาน ศิลปะวัฒนธรรมของประเทศไทยสี่ภาค นำเสนอภายใน สิบห้า นาทีเนี่ย เป็นเป็น ไม่ทิ้งร่องรอยนะครับไม่ได้ทิ้งร่องรอยศิลปะวัฒนธรรมของเก่าแต่ว่ามีของใหม่ ได้รับการพัฒนาสืบสานต่อยอดขึ้นมาเพราะฉะนั้นใครไปดูเนี่ยภายในสิบนาทีสิบห้านาทีเนี่ย พอดีนะครับบางคนว่าน้อยแต่ถ้ามากกว่านี้คนก็จะไม่เอาอย่างนี้เป็นต้นนี่ถือว่าเป็นนวัตกรรมนะครับในตัวอย่างยกให้ดูว่า ถือว่าเป็นการทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมเผยแพร่สู่ชาวโลกทั่วไปไปดูได้เลยว่างานงานแสดงของศาลาไทยซึ่งไม่ไม่ดูก็เห็นมันจะเด้งขึ้นมาในหน้าจอคอมพิวเตอร์อยู่ตลอดเวลาในช่วงนั้นนะครับนั่นแหละคือการงานนำเสนอทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ของประเทศไทยทั้งมีทั้งสี่ภาคเลยแล้วนำเสนอสั้นๆและไม่ต้องยื่นเยอะแล้วเป็นแบบ new normal จริงๆแล้วใครเห็นก็สนใจถือว่าเป็นสากลไม่ได้ทิ้งร่องรอยของเก่าอันนี้ตัวอย่างนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่ ยุวชนของเราเอาไปปรากฏในสายตาชาวโลกอย่าลืมว่าเขาผ่านงานวิจัยมาแน่นอนดังนั้น ในการจัดงาน ระดับชาติครั้งที่สองของวิทยาเขตสุรินทร์เนี่ย เท่าที่ดูเนื้อหาสาระก็คือเพื่อจะเผยแพร่งานวิจัยสู่สังคมนั่นเอง ถึงอย่างไรก็ตามงานวิจัยงานวิจัยที่ ที่ท่านหลายที่จะนำเสนอในวันที่สามพฤษภานี้ก็ถือว่าเป็น เป็นของดีงามนะครับที่ท่านไปทำวิจัยมาก็ขอให้นำเสนอ ในวัตถุประสงค์ใหญ่ก็คือเพื่อ เพื่อพัฒนา สังคมนั่นเองเพื่อสร้างสรรค์ เพื่อเผยแพร่งานวิจัยนวัตกรรมเพื่อสร้างสรรค์ คณาจารย์และก็นิสิตแล้วก็เพื่อประโยชน์กับสังคมนั่นเองดังนั้นจึงให้ความคิดไว้ว่าเสนอไว้ว่าในอนาคตงานวิจัยของมหาวิทยาลัยสงฆ์เนี่ยขอให้เน้นงานวิจัยและนวัตกรรมเพื่อพัฒนาภายในนะครับใจและสังคมนั้นด้วยหลักศาสนาเพื่อเพิ่มคุณธรรมให้กับสังคม ในโอกาสนี้จึงขอแสดงความยินดีชื่นชมกับวิทยาเขตสุรินทร์นะครับที่จัดงานวิจัยกัดจัดงานประชุมวิชาการครั้งที่สองขึ้นอีกครั้งหนึ่งโดยเน้นงานวิจัยซึ่งก็ตรงกับยุคสมัย เพราะว่าหลังจากนี้ต่อไปเนี่ยมหาวิทยาลัยสงฆ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพัฒนาภารกิจสี่ด้านด้านไหนเนี่ยขอให้ใช้งานวิจัยเป็นหลักให้นึกถึงงานวิจัยอย่านึกเองนะครับ งานงานพัฒนาปัญญาด้วยคุณธรรมด้วยหลักศาสนาให้เกิดคุณธรรมกับสังคมเนี่ยต้องเจริญก้าวหน้าแน่นอนขอให้พัฒนาต่อไปเรื่อยๆถึงจะยังไม่เห็นผลในวันนี้แต่ขออย่าหยุดนะครับขอสนับสนุนเต็มที่นะครับดังนั้นดังที่กล่าวมาแต่ต้นนี้ก็ ก็มีความหวังไว้อย่างนั้นนะครับขอให้วิทยาเขตสุรินทร์หรือวิทยาเขตวิทยาลัยสงฆ์อื่นได้ตระหนักดีในงานนี้ให้มากนะครับต้องต้องพัฒนาอะไรครับใหม่ๆเพื่อมาขับเคลื่อนหลักธรรมทางศาสนานะครับเป็นนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาขอส่งเสริมและสนับสนุนเต็มที่นะครับขอขอบคุณคณาจารย์ ทุกท่านของวิเขตสุรินทร์ทั้งที่เป็นพระภิกษุและเป็นฆราวาสนะครับที่ร่วมแรงร่วมใจกันจัดงานวิชาการครั้งที่สองขึ้นมาก็ได้แต่หวังว่าขอให้ผลนี้จงสำเร็จกับสังคมไทยและสังคมโลกโดยทั่วกันในที่สุดขออำนวยอวยพรให้ ผู้บริหารคณาจารย์ของวิเขตสุรินทร์ทุกรูปทุกคนนะครับให้ประสบความสำเร็จแล้วก็มีความเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงานที่ท่านปฏิบัติอยู่นี้เพื่อ เพื่อความยั่งยืนของมหาลัยสงฆ์และความยั่งยืนของหลักธรรมทางศาสนาเพื่อให้เกิดปัญญาและคุณธรรมกับสังคมโดยทั่วไปขอเจริญพรและขอบคุณ